เป็นตัวแทนต้องสต็อกสินค้าเยอะไหม หลายคนนะครับสอบถามมานะครับเรื่องการเป็นตัวแทนนะครับและการสต็อกสินค้าว่าถ้าหากเราอยากเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับเราจะต้องสต็อกสินค้าเท่าไหร่ต้องเปิดบิลเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าเลยครับทุกวันนี้นะฮะการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจ หรือการที่เราจะเป็นตัวแทนที่ใดที่หนึ่งนะฮะถ้าหากเราต้องแบกรับต้นทุนเยอะๆนะครับก็คือการลงทุนแล้วก็การสต็อกสินค้านะฮะนั่นคือการเสี่ยงครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่สามารถระบายสินค้าออกได้ครับเราไม่สามารถกระจายสินค้าหรือจำหน่ายออกได้ครับนั่นคือความเสี่ยงที่เราจะต้องแบกรับครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการเริ่มต้นธุรกิจที่นี่ครับนะฮะเป็นการเริ่มต้นแบบง่ายๆครับไม่ต้องสต็อกสินค้าครับเพียงแค่คุณตัดสินใจนะครับเปิดบิลนะครับ1กล่องคุณก็สามารถทำการตลาดแล้วก็กระจายสินค้าแล้วก็ขยายธุรกิจนะครับไปได้ทั่วโลกเลยครับด้วยเว็บไซต์อัจฉริยะ และก็ระบบการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ครับมีคอร์สเรียนนะครับมีระบบจัดการสัมมนาที่จะคอยช่วยเหลือคุณครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการสต็อกครับไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่จะแบกรับต้นทุนเยอะๆครับนี่คือโอกาสที่จะทำให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายครับใครสนใจสอบถามรายละเอียดนะครับอยู่ที่โปรไฟล์นะครับทักเข้ามาสอบถามได้ครับ